กลับมาอีกครั้งกับการพิมพ์งาน งานนี้เราก็จะเขียนรูป Wat Chaiwatthanaram จังหวัดอยุธยา เราจะพิมพ์จากภาพ background พื้นหลังก่อน โดยจะแบ่งเป็นสองช่วงเวลาก็คือตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็น ภาพตอนเช้าเราก็จะทำเป็นโทนสีส้มๆ ส้มอ่อนแล้วก็เข้มนิดๆ จากนั้นก็กลิ้งหมึกที่ผสมกันเอาไว้แล้วลงบนเพลทแม่พิมพ์ กลิ้งไปมาเรื่อยๆจนมันเนียนเสมอกัน วางกระดาษแล้วก็เอาเข้าแท่นพิมพ์ก็จะได้งานออกมา ต่อมาภาพตอนเย็นเราก็จะผสมสีเป็นสามสี ก็จะมีสีม่วง ชมพู แล้วก็เหลืองอมส้ม จากนั้นก็กลิ้งหมึกให้สีเรียงกันสวยๆ แล้วก็กลิ้งลงบนเพลท สลับกับเช็ดน้ำไปเรื่อยๆ เสร็จเรียบร้อยก็เตรียมเอาเข้าแท่นพิมพ์ เอากระดาษวาง แล้วก็พิมพ์ออกมาก็จะได้แบบนี้ เสร็จเรียบร้อยทั้งหมดที่พิมพ์ออกมาก็เกือบ ยี่สิบ ชิ้นเลย